กล่าวสัสดีกันด้วยนะฮรบวันนี้ปเป็บออรายการ The t ั b Thailand นี่คือบบวันจะมาสอนวิธีการแกล้งเพื่อนบนเฟซแล้วก็ภาษาไทยหรืออะไรต่างๆที่สามารถเปลี่ยนได้นะฮะไปเรื่องก,ก่อนนะครับมาดูขั้นแรกครับคือการสมมุติเราคนเอาไอ,าอา้นอนี้น้องฟ้าส,สวยๆนะฮะนะฮะเราจะเปลี่ยนชื่อเขาแล้วก็คือนีครับเห็นตรงนี้ไหมครับ

ถ้าคุณเนี่ยให้คุณหาเนี่ยชื่อของเฟนเขาน่ยสมมติผมมหาี้คุณพิมก็สองครั้งปุ๊บหาได้แล้วได้ชื่อเฟนเขากดลบไปยังไม่ขึ้นแล้วก็พิมพ์ไปอย่างงี้ยังไม่ขึ้นนะฮะก็ให้พิมพิมตามใจชอบไปก่อนลนะก็พิมเขาว่าสมมติว่านฟาักคีนะฮะ enter ปุ๊บออกครับเห็นไหมฮะเหนไหม่นชื่อเฟนแล้วะโอ้โห ก็ยังหายต้องปดขึด้นมาคโอ้โหกัแลอน้นลวเดี๋ยวครับว่าน,าน่าแรกนะนะ่แขวาไปสมบรม์นะฮะอ่ะข,ขว่าน่าแรกครับมัน,น,อ,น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 อ,ยอยู่ตรงเสียวฟ้าที่มันทำให้เมืเ่อกี้แหละครับนะฮะอาสมมรเราทิงมาอย่างนี้นะ know about rocking no world fucking it's only difference you find am you searching right through that you that because right now i'm up in her

ใช่โอเยนะโอ้โหสามารถเปลี่ยนมุมนี้ได้เปลี่ยนอะไรได้หมดครับอย่งแี่หน a งนะทำมุมนี้โอ o ยโอ้ยโอ้ยงอ้ยวันนี้แหละกดเข้าไปเลยนี่ฮะนี่นี่ฮะอ๋นี่ลยนะฮะพิมตามที่ผม กิไปนะโอ้โหแล้วก็สามารถเปลี่ยนภาพอะไรได้แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ตรเปลี่ยนภาพที่ภาพมันจะมีให้เปลี่ยนภาพอยู่นะอเปลี่ยนภาพยังไงไม่รเหมนกันนะแ,แต่เอะไรเปลี่ยนได้หมดนะครับเนี่ยคำพูดเน่ะครัอ,อยเช่นคปี่ผมิดไว้แล้ว อ่าคลิกมาตรงนี้นะปุ๊บลบนี่ก็ได้นี่ครับเพลงเทพทุกวันนะฮะโอ้โหก็ขอขอบคุณด้วยครับแล้วต่อกันในคลิปหน้าครับการวิธีใช้ฮามชินนะฮะ